อยากพูดมากเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคน ค้างเหรอ ค้างเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ค้างไหม คุณแม่คะ ช่วยเปิดไลฟ์ให้หน่อยได้ไหมว่าค้างหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
โอเค ฮัลโหลทุกคน โอเค รอคนเข้ามาอีกนิดนึงแล้วกัน คืออยากพูดมากๆเกี่ยวกับแบบคอน ทั้ง2วันที่จบไป สวัสดีนะ สวัสดีครับ คืออยากพูดถึงงานทั้ง2วันที่จบไป แต่ว่าอยากพูดถึงงาน ABC มากๆ แบบมากๆมากๆเลย เพราะว่า โห มันทำเป็นการทำให้โตขึ้น แล้วก็มีไฟในการเป็นไอดอลต่อมากๆ มากๆเลย เป็นไงสนุกไหม สนุกมาก คือรู้สึกว่า ตั้งแต่แบบได้ทำงานแบบว่ากับ AKB ใช่ไหมคะ รู้สึกว่ามีไฟมากๆ แล้วก็ รู้ป่ะว่าเมื่อวานอะจบคอนเสิร์ตอะ นิชากลับไปก็ออกกำลังกายต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แบบมันมีไฟมากไม่รู้ทำไม แล้วก็ดีดมากแบบอะดรีนาลีนหลั่งอะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยหลังจบคอนแบบ ขอโทษนะ เออ นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่มาก็ happy แล้ว สวัสดีครับ เจอกันแบบๆใช่ ขอบคุณที่มานะ คือรู้สึกว่าอะไร จะหลับแล้ว อย่าเพิ่งหลับแป๊บนึง นั่งเหงาตั้งนานมาอะไรพร้อมกัน5คนรวด คือเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้เลย คือนิชาก็ขับกลับมาจากอยุธยานะคะ เอ้ย ขับจากเซนเวิลด์มาอยุธยาก็เพิ่งถึง เพื่อนพี่ชมหนูให้ฟังหน่อยงานคอนที่ผ่านมาขอบคุณนะ ดีใจได้เจอขอบคุณนะ วันนี้วันเกิดอวยพรหน่อยได้เลย Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ จะอยู่ให้คำอวยพรนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ คืออ่ะ คุยเลยแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้มีเรื่องคุยมากๆ อ๋อ พรุ่งนี้มีขายมัทฉะนะคะ ใครที่อยากมาพูดคุยกับนิชาก็มาได้นะ โอเค ก็คือ ตั้งแต่ที่ได้รู้นะคะว่าได้แบบร่วมงานกับ AKB ก็ดีใจมาก เพราะว่าก็แบบเป็นญี่ปุ่นอะแล้วก็โอกาสยากมากๆที่เราจะได้เจอเขาเนาะ แล้วก็ครั้งนี้นิชาก็เลย ก็พอได้แบบว่าได้มาเจอเขาตัวจริงใช่ไหมคะ ก็หูเขาแบบว่าเขาการทำงานเขาอะดีมากๆเลย การทำงานเขาแบบรู้สึกว่านี่แหละคือไอดอล แค่แบบเห็นเขาเต้นแบบว่าเริ่มรันใช่ไหมคะ พอเห็นเขาเต้นแบบโหน้ำตาจะไหลอะเขาแบบ นี่สินะแบบคือไอดอลของจริงอะทำให้แค่แบบมีไฟ ในการทำงานต่อมากๆแบบถึงมากที่สุดเลยอะไรเงี้ย ดีใจมากๆ คือมีความสุขมากๆ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วอะ ขอบคุณนะ คือมีความสุขมากๆเลยคือไม่รู้ว่าจะแบบบอกยังไงว่ามันมีความสุขจริงๆอะ แล้วก็ถึงบอกว่า แล้วฉันก็เลยพูดส่งไลน์ไปหาแม่บอกว่านี่จะเป็นไอดอลอีก10 ปี <laughs> คือแบบเรื่องพี่ยุยยุยเขาเป็นตั้ง12 ปีใช่ปะรู้สึกว่าโหเขาเก่งมากเลยนะ แต่ว่า โอ้เขาทำได้ดีจริงๆทั้งบนเวทีทั้งแบบตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า ดีใจแบบโหเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยขึ้นมา รู้สึกว่าคนนี้ดีมากๆแบบเป็นงานที่ได้อะไรเยอะมากแล้วก็ เป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้มา ขึ้นกับพี่ๆเขานะคะ แบบโอ้ดีมากจริงๆอ่ะ จริงๆ คือส่งไลน์ไปบอกแม่ว่าจะเป็นไอดอลอีก10 ปี <laughs> คือช่วงนี้มีไฟมาก 10 ปีเลยเหรอ ได้อยู่ดู10 ปี <laughs> จริงเหรอ โอเคก็ คือแบบถึงบอกตัวเองไว้เลย แบบเขียนโน้ตไว้เลยว่า ถ้าสมมติวันไหนแบบ เหนื่อยท้อหรืออะไรก็ตามก็ ให้นึกถึงวันที่แบบได้ขึ้นกับเขา แบบมีความสุขมากๆ ใช่ค่ะ ได้ present โรงเรียนให้รุ่น5ไหมตอนอะไร คุยแล้วได้คุยกับรุ่น5ถ้าพูดถึงรุ่น5ด้วยก็มีน้องไม่ใช่น้องด้วยเป็นพี่2คนนะคะ ที่เขาบอกว่าชอบนิชา ก็คือพี่น้ำเพชรกับพี่ปันผล เขาบอกมาอย่างนี้นะ2คนแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นแบบว่ามีคนไหนชอบเป็นพิเศษหรืออะไรไหมแต่ว่า2คนนี้แบบว่าเขาบอกว่าเขาชอบนิชา ก็เลยได้คุยกันเยอะหน่อย แล้วก็ กับ พี่น้ำเพชรน่าจะคุยเยอะสุดแล้ว แล้วก็ถ่าย TikTok ด้วยกันด้วยนะ เดี๋ยวจะเอามาลงวันนี้แหละหลังจบไลฟ์เดี๋ยวลงเลย ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าให้ฝาก support นิชาด้วยนะ ต่อจากนี้จะทำหน้าที่ไอดอลให้ดีเยี่ยมเลย เพราะว่าพอได้ทำงานกับ AKB ปุ๊บมีความสุขมาก แบบว่ามีแฟนการทำงานมากๆนะคะ ก็ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ งานเร็วสุดก็ถ้าไม่นับพรุ่งนี้ก็จะเป็นโรดโชว์ใช่ไหม ก็รอดูเลยนะ นิชาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังทุกคนจะต้องชอบแน่นอน ไปดูนิชามา2วันเก่งมากขอบคุณนะ รู้สึกว่าอยากทำให้คนที่ดู โชว์มีความสุขเหมือนที่เราดู AKB แค่ดูเขาก็โอ้น้ำตาไหลน้ำตาร้องไห้อะ เดี๋ยวละครจะไปยาวๆเลยได้เลย แล้วเพลงว่า AKB แล้วชอบมาก ชอบมากทุกคนแบบ โอ้ my god คือฉันไม่เคยมีเพลงที่ชอบขนาดนี้มาก่อนเลยก็คือ ยังไม่เคยมีเพลงที่แบบชอบมากขนาดนี้ อย่างเพลงโคชูจันตะใช่ไหมคะ ก็คือ รู้สึกว่า ไม่ได้โดนใจขนาดนั้น แค่รู้สึกว่าเป็นเพลงเต้น แล้วก็เลยคิดว่า ก็คงเหมาะกับตัวเองแหละ แต่ว่าไม่ได้ชอบที่สุดอย่าง Lucky Seven ก็ชอบทำนองเพลงหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่ได้ชอบที่สุด เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เพลงที่เต้นสุด เพราะว่าเราก็เป็นเมนเต้นใช่ไหม อย่างไอดอลนั้นก็รู้สึกว่าดีเพลงนี้ดีทุกอย่างชอบมาก แล้วก็ได้เต้นกับเรื่องพี่ยูยูด้วยนะเราดู ใช่ แต่ว่าเนื้อหาเพลงก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับนิชาขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าก็ยังเด็กอยู่เข้าใจไหม แต่ว่าเพลงเนี้ยเหมือนไม่แน่ใจเรื่องความหมายแต่ว่าชอบมาก แล้วก็เพลงนี้แบบ โอ้ยเห็นเขากับตาเนื้อดีใจมากได้เห็นนะเดี๋ยวขอเปิดนะไฟอาจจะหายไปแสงที่หน้า ชอบจริงๆแต่ไลฟ์อีกไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวแล้วทำไมนิ้วชี้นั้นมันงอ <laughs> มันงออยู่แล้วค่ะใช่มันงออยู่แล้ว คือแบบ ชอบมากเลยล่ะ โอ้ย โฆษณา Roblox อุ้ยขอเปิดแบบ performance ได้ไหม MV ยังไม่ออกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูชอบมาก ชื่ออะไรนะ นา อะไรนะนาโกริใช่ไหมนาโกริซากุระ มี แฟนพี่ฮุบน่ารักไหมน่ารักน่ารักมากพี่ฮุบก็น่ารักนะ <laughs> ไม่ค่อยได้คุยกับพี่ฮุบไม่ได้ขอถ่ายรูปมาเลยนะแต่ที่จริงอยากขอถ่ายรูปมากแบบว่าวันที่แสดงนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้ขอถ่ายรูปเลยขอโทษนะครับ นี่ฉันชอบนารุ่นพี่นารุมิมากคือแบบว่ารุ่นพี่นารุมิชอบมาก คนนี้นี่คือช่อง YouTube เขานี่แบบ เขาเหมือนแฮมสเตอร์เขาน่ารักมากแบบว่าประทับใจกับการทำงานกับเขามากเขาแบบ เลิศ จริงชอบมาก วันนี้ไลฟ์แปลกคนเลยก็ไม่แปลกเพราะว่าทุกคนก็จะมีหลายอย่างที่อยากพูดนะคะแต่ว่านี่ก็จะไลฟ์ไม่นานแค่อยากพูดเฉยๆว่ามีความสุขได้ขึ้นคอนนี้มาก แกะแล้วแกะเมื่อเช้า แต่หนูมีใครค่ะนะจริงเหรอจริงเหรอหนูไปเทียบเขาเหรอ คือแบบเขาน่ารักมากจริงน่ารักมากแบบว่า มองเขาไม่หยุดเลย แต่ว่าไม่กล้า คุยกับเขาหรือว่าขอถ่ายรูปขอถ่ายนู่นนั่นเยอะเพราะว่า เราไม่รู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะว่าอะไรควรไม่ควร ใช่แต่เขาน่ารักมากได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ไหมได้ค่ะนิดนึง นี่เขาสอนมาเลยนะ คือ member เขาเป็นคนสอนเองเลย เฮ้ยแกะมาแล้วนะ แกะมานิดนึงเมื่อเช้าลืมอะ คอนเนมซีดีมากชอบได้ไหมขอบคุณนะ แล้วก็เพลง Rumor ได้ยินตำแหน่งที่5นะคือดีใจมากๆขอบคุณใครก็ตามที่ทำให้ได้ขึ้นคอนนี้แล้วก็ตำแหน่งทุกตำแหน่งคือแบบคอนนี้แบบดีที่สุดในชีวิตเราตั้งแต่เคยขึ้นมาดีใจมากแล้วก็หวังว่าจะมีหลายคนได้เห็นที่จากคอนนั้นนะเพราะว่านี่เต็มที่มากๆ จริงๆตอนเด็กๆนารุมิเหมือนแค่แบบนี้พี่เก่งจริงเหรอเดี๋ยวต้องไปตามแล้ว เขาน่ารักมาก โหเด็กคือเพลงเนี้ยชอบมากเพราะว่า คือรู้สึกว่าฟังครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะน่ารักมากแล้วก็เหมือนพอเขาได้สอนเราแบบจำท่าได้ใช่ไหมแล้วก็อุ้ยเพลงนี้น่ารักทำนองเพลงดีแล้วก็โมโมกะนะท่อนโซโล่อะไรก็ตามแบบโอ้โหทำแบบทึ่ง ทึ่งชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่เต้นอ่ะ คือชอบเพลงนี้มากเลย ถ้ามีโอกาสได้เต้นเพลงนี้ก็จะดีใจมากๆนะคะ เชียร์วันนี้จบที่ขาช้ำเลยไงโอ้ยขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆเลยนะคะ ดูอะไรหรือว่าดูตรงนี้ก็ตามก็แล้วขอบคุณที่มาดูไลฟ์ด้วยนะก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ใครที่ไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็มาคุยกันที่บูธมัชฉะได้นะจะบอกว่าฉันชอบกินมัชฉะเหมือนกันอร่อยมากชอบคีมิราเกนิชูชูชูในคอนมาขอบคุณนะคือ ชอบมาก คีมิราเกนีตึงตึงชูชูชู1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ตึงตึง ตึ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 ซูกาลาตึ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 いつもあなたで ตึตึตึ น่ารักมากสเก็ตบอร์ดลองไงนะเอ้ยคันนี้สเก็ตบอร์ดที่เธอเล่นไป ลองใช้ไวๆสนุกไหมเธอผิดทาง ใช่แล้วคือน่ารักมากชอบมาก เอ้ยนะรู้มาเต้นแรงมาเต้นแรงกว่าจิงโจ้10 เท่าอุ้ย ขอบคุณนะคืนนี้อยากแบบว่าที่จริงเป็นเพลงที่อยากเต้นทำอยากเต้นที่มันแรงที่สุดเพราะว่า มันเป็นเพลงแบบเพลงที่เราชอบของคามิเราแล้วก็นารุมิที่แบบเพิ่งโดนตกมาก็ได้เป็น center เพลงนี้แล้วเราก็ได้ตำแหน่งที่5ไหนก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้ดีมากๆแต่ว่าด้วยความที่มันเต้นเพลงสุดท้ายแล้วก็แรงอาจจะแอบหมดเล็กน้อยก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วถึงเฮเซจะหลุดบ้าง นิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าทำเพลงนั้นทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วค่ะ แล้วจิงโจ้ก็เต้นแรงเต้นแรงมากๆก็เป็นเพลงที่เราเป็น center แล้วก็แบบภูมิใจอะเนาะได้ใหม่ก็เหมือนกันทำเต็มที่ทุกเพลงเลยอะ มีความสุขมากแล้วก็ได้เต้น Flying Get ด้วยก็ได้เต้น Pumpkin กับญี่ปุ่นว่ามีความสุข เห็นพี่เคบีเต้น Rumor แล้วแบบแข็งแรงกันมากจริงๆใช่แล้วเรียกเก่งมากสนาคำชมไม่ถูกเลยขอบคุณที่มาเป็น ขอบคุณนะดีใจจริงๆที่แบบได้มาเป็นไอดอล โห คอนเสิร์ตนี้นะ เลิศให้เลยล้านเต็ม10 เต้นแรงกว่าเวทีพังมาก <laughs> ใช่ทั้งเมื่อวานและวันนี้ยังรู้สึกว่าเวทีเสียงมันตุ้มตุ้มตอนนี้ชัดเต้นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเลิศแล้ว โอเคอีก3 นาทีนะจะไปและ ไลฟ์15 นาทีป่ะไปหาจิกะชม Rumor ที่เธอด้วยจริงเหรอขอบคุณนะ โอ้ยเราโรโชว์ที่จะถึงนี้เลยเราดูว่า มันจะเป็นยังไง <laughs> คือก็เป็นโรโชว์ปกติแหละแต่ว่านี่รู้สึกว่าพอได้ ทำงานกับเขาใช่ไหมแล้วก็มีไฟมากขึ้นก็รู้สึกว่าน่าจะทำโชว์ออกมาได้ดีมากขึ้นคิดว่านะ แบบจากปกติมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า ก็มีแบบอย่างก็เหมือนรุ่นพี่ AKB ใช่ไหมก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นนะ เห็นพี่โยโย่เต้นได้ไหมแล้วเป็นไงบ้างครับโอ้ยรู้สึกแล้ววันนี้ใช่ไหมตอนซ้อมก็ตามหรือตอนอยู่บนเวทีก็ตามท่อนเซยเซยหันไปไม่เจอพี่โยโย่ใจหาย <laughs> เพราะว่าตอนที่เต้นกับญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็แบบเซยแล้วพอเซยครั้งนึงก็หันไปเจอเขาแบบยืนเต้นอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบว่าโหรู้สึก เห็นเขาครั้งแรกแบบโห นี่สินะไอดอลแล้วเขาแบบออร่าดารามากๆอ่ะ จริงๆรู้สึกว่าโหญี่ปุ่นทุกคนนะเหมือนหลุดออกมาจาก IG ออกมาจาก YouTube ออกมาจาก TikTok เลยคือพวกเขาแบบ เลิศคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะค่ะคือมันเลิศจริงๆ จากกันพรุ่งนี้กีฬาสีโลโชชมบุรีอ๋อจริงด้วยใช่มีกีฬาสี ก็มีโชว์นะ เรามาเจอกันแล้วก็โลโชว์อยากให้ไปมากๆนะเท่าที่ได้ยินเพลงมานิดนึงก็แบบ ว้าว ABC พี่น่ารักสุดแต่เห็นแกเต้นชัดแจ๋วภูมิใจว่ะขอบคุณนะ นี่ทุกไปเลยไปคอนนั้นด้วยเหรอขอบคุณมากๆเลยคือแบบว่า ดีใจตั้งแต่แบบ คอนนี่แล้วคอน Chapter Next ที่ มีคน บอกว่าแบบเห็นนิชาถึงแม้จะอยู่บนดอยก็ตามอะไรเงี้ยแล้วคอน ABC ก็ดีใจที่เป็นอย่างนี้เหมือนกันซึ่งคอนหน้าฉันก็จะทำให้เป็นอย่างนี้เหมือนกันไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยจะแบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้ทุกคนห่วงเรื่อง performance อะทำให้ทุกคน ชอบไปเรื่อยๆเลยนะ ไฟฟ้าบอกว่าพี่นิชาดีใจไหมมีน้องแล้ว มันถึงอะไรนิชาตาโต เฮ้ยเดี๋ยวรอได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอเคอีก30วิเราจะไปแล้วนะ รอดูทุกคนด้วยโอเคเดี๋ยวจะลงคลิปที่เต้นกับพี่น้ำเพชร เดี๋ยวเอามาให้ดูนิดนึงแล้วกันทำไมเราโชว์อยากให้ไปมากๆครับค่ะของหน่อย คือ ถ้า เพลงนั้นอะที่พี่ลูกเกดบอกนิชาใช่ไหมได้โชว์อะใครไม่มา คุณจบแล้วนะคุณจบแล้วนะ ถ้าได้โชว์เพลงนั้นนะก็คือก็บอกแล้วก็น่าจะใช่ก็น่าจะต้องเต้นเพลงนั้นแหละก็ถ้าเพลงนั้นมาก็ใครไม่มาบอกเลยว่าพลาดที่สุดในชีวิตอะ เอาถามแอคได้เลย มีลุ้นฮะลุ้นฮะ แล้วก็นี่ครับ AKB รักนะเย้ๆลุ้นฮะเลยเหรอใช่ ไปวันเสาร์เจอกันไปถึงอะไรโรโชว์เหรอเฮ้ยผมไม่รู้นะว่าเพลงที่ผมพูดถึงมันจะมาวันไหนแต่ว่า ก็นะ ขอให้ได้เจอ เฮ้ยแป๊บนึง มาถึง15ได้แหละแต่ว่าจะให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่งที่ถ่ายกับพี่น้ำเพชรนะ โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยหาไม่เจอมันไม่โหลดมาใน iPad อะ เอาเป็นว่านะ รอดูเดี๋ยวจะออกไปลงให้ตอนนี้เลย แล้วทุกคนจะว้าว โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณนะ รักนะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ